အဲ့ကိုင်းကရတဲ့တဲ့တဲ့အဲ့ခြေထောက်ချလေကိုရကားတဲ့ကလက်ချလိုက်အာလက်ကိုရဲ့လက်ချလိုက်အေးရှင်းနေမှာလိုက်
ตรงหน้าของทุกคนนี้งดงามจริงๆนะครับ ด้านตรงข้ามก็เป็นตึก BTS โอ้โหนี่ครับ งดงามจริงๆนะครับทุกคน ก็ เป็นการมาครั้งแรกในชีวิตของบอนัสนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นหอชมวิวครับ สูงสูง <laughs> นี่ครับ เป็นหอชมวิวนะครับ เป็นโค้งเล็กเนาะนี่ครับ โอ้โห สูงซะเหลือเกิน สูงซะเหลือเกิน ทั้งสูงทั้งเสียวนะครับทุกคน งามเนาะ นี่ครับ บางคนก็มาหาถ่ายรูปมาหาชมวิวนะครับ ขอกราบทักทายสำบายดีสวัสดีนะครับ FC เด้อเดี๋ยววันนี้บอนัสจะขอพาทุกคนมาเที่ยวมาชมตรงนี้นะครับ ตามคำเรียกร้องของ FC เนาะ สูงซะเหลือเกินวันนี้ก็ มาเปิดคลิปอยู่ที่หอชมวิวนะครับ นี่ครับพี่น้องเป็นหอชมวิว สงสัย FC คงอยากรู้นะว่าตรงนี้คือที่ใด <laughs> นี่มุมนี้ก็สวยงามครับทุกคนนี่มุมนี้ครับ โอ้โหมุมนี้ก็สวยงามนะครับ ตรงนี้ก็พื้นที่ทั้งหมด196ไร่นะครับ196ไร่ก็ เป็นสวนสาธารณะเนาะเป็นสวนป่าอยู่กลางกรุงอยู่กลางเมืองครับกลางกรุงเทพมหานครนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คอีกแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานครนะครับ ไป เราลงไปด้านล่างกันดีกว่าตอนนี้ขาเริ่มสั่นครับ นี่ครับ โอ้โห สูงจริงๆนะครับทุกคน แบบโค้งๆแบบ เกลียวเสาขึ้นมาครับ มาทำคลิปให้แล้วนะครับทุกคนตามคำเรียกร้องเนาะ ตั้งแต่ทำ YouTube มาตรงนี้ไม่เคยมานะครับไม่เคยมา ก็เต็มไปด้วยต้นไม้เนาะแล้วก็เต็มไปด้วยมุมถ่ายรูปนะครับ โอ้โห ขึ้นลงก็เสียว ไม่อยากมองลงด้านล่างเลย <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอถ่ายทำแบบเรียวๆนะครับ เนื้อหาข้อมูลการบรรยายก็อาจจะไม่มีนะครับ ก็คงจะเน้นเรื่องความสวยงามครับ เพราะว่าตรงนี้ก็ไม่เคยมาเนาะทุกคน <laughs> นี่ ลงมาชั้นล่างแล้วค่อยยังชั่วขาเริ่มหายสั่น ขึ้นไปแล้วโอ้โหด้านบนร่มเย็นจอยๆแต่ขาสั่นพับๆครับ เดี๋ยวจะเฉลยนะครับว่าตรงนี้คือที่ใด <laughs> ขอให้ FC มาตามรับชมนะครับ นี่เป็นทางขึ้นนะครับทุกคนนี่ครับ โอเคเราลงมาด้านล่างกันดีกว่าแล้วก็ ย่างไปทาง ตึก BTS ทางสะพานนะครับ แต่ก็จะขอถ่ายทำเท่าที่เดินไหวนะครับทุกคนนี่ครับมุมนี้ก็สวยงามครับร่มรื่นสุดๆนะครับ โอ้โหนี่ครับ นี่เมื่อตะกี้ ขึ้นไปเปิดคลิปอยู่ด้านบนครับนี่ทุกคนตรงนี้ก็คือหอชมวิวนะครับสูงสูงนะครับโอ้โหนี่ครับ น่าจะ หลายสิบเมตรนะครับขึ้นไปด้านบนขาสั่นพับๆครับ <laughs> ขาสั่นพับๆขึ้นไปด้านบนปะ เรามาด้านขวามือครับ นี่ทุกคนนี่ครับงามเนาะนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นสะพานสีเขียวนี่ครับ สะพานนี้ก็น่ามาถ่ายรูปนะครับ นี่มุมนี้ครับโอ้โห ก็มีดอกไม้ครับนี่ครับมีดอกไม้ พันไม้นานาพันธุ์เนาะ เราเดินไปด้านนี้กันก่อน คลิปนี้ก็อาจจะไม่รู้มุมถ่ายรูปเท่าไหร่นะครับเพราะว่าบ่าวนัทก็ไม่เคยมานะครับ นี่ครับเรามาด้านนี้ก่อนเนาะ ด้านนี้ก็เป็นสะพานสีเขียว นี่ครับ ถ้าช่วง ค่ำๆอากาศคงดีคงไม่ร้อนเท่าตอนนี้แต่ตอนนี้เป็นตอนเที่ยงนะครับตอนนี้ตอนถ่ายคลิปนี่ครับเป็นตอนเที่ยง นี่ครับเป็นสะพานสีเขียว ตัวนี้ก็ เหมาะแก่การมาถ่ายรูปนะครับทุกคนนี่ครับ โอ้โห สวยงามเนาะ ร่มรื่นสุดๆนี่ครับ หอชมวิวครับ <laughs> ไปบัดนี้เฮาย่างต่อครับ ตรงนี้ก็คือ สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับก็อยู่ใกล้กับสวนจตุจักรนะครับ อยู่ตรงข้ามกับสวนจตุจักรนะครับ ถ้า FC จะมาก็ขอเชิญนะครับขอเชิญมาหาถ่ายรูป มาออกกำลังกายนะครับมาพักผ่อนครับ โอ้โห บ่าวนัดก็ไม่เคยมาเนาะ มาแล้วก็ ว้าวสุดๆเรามาด้านไหนก่อนเรามาด้านนี้ก่อนเนาะ เรามาด้านนี้ก่อน แถวนี้ก็เป็นโขดหินเป็นสะพานครับนี่ครับ งดให้อาหารปลานะครับ ก็มีน้ำพุครับ เดี๋ยวคลิปหน้าบ่าวนัดจะมาช่วงค่ำๆนะครับ จะมาช่วงค่ำๆตอนไม่ร้อนนะครับตอนนี้มันร้อนครับตอนนี้นี่ครับ นี่ด้านนี้ก็เป็นดอกไม้ครับทุกคนนี่ครับ ด้านนี้ตรงหน้านี่เป็นดอกไม้ แล้วก็เป็นสะพานนี่มุมนี้ก็สวยงามนี่ครับ โอ้โหมุมนี้สวยสุดๆนี่ครับ ว้าว นี่ทุกคนมุมนี้ครับ ตึก BTS เนาะ ตึก BTS นี่เป็นดอกไม้นะครับ เรามาชมดอกไม้ด้านนี้ก่อน เป็นดอกดาวฤกษ์ดอกงอนไก่นะครับนี่ครับ โอ้โหสวยจริงๆนี่ครับมีคนมาหาถ่ายรูปนะครับ มีที่นั่งพักผ่อน แบบชิลๆนะครับ โอ้โหคงจะเดินไม่ทั่วอย่างแน่นอน วันนี้บ่าวนัดคงไปไม่ทั่วอย่างแน่นอน นี่ทุกคนนี่ครับงามเนาะ โอ้โหมุมนี้ก็สวยงามครับทุกคนนี่ครับมุมนี้ครับ ว้าวมุมนี้ว้าวจริงๆนะครับ โอ้โห ร่มรื่นเนาะ บ่าวนัทก็ไม่รู้ว่าจะไปมุมไหนครับ <laughs> นี่ครับมีคุณแม่ครับ ด้านนี้ก็เป็นต้นโพครับนี่ครับต้นโพ ปะเดินต่อเดินต่อ เรามาด้านนี้กันก่อนเรามาด้านนี้กันก่อน โอ้โหวันนี้ อากาศก็ร้อน <laughs> อบอ้าวครับ <laughs> นี่ทุกคนดอกไม้สวยสวยน่ามาถ่ายรูปสุดๆนะครับนี่ครับ น่ามาเช็คอินนะครับ เราขึ้นไปบนสะพานก่อนเนาะ ขึ้นไป ถ่ายรูปมุมสูงอยู่บนสะพานก่อน และนี่ก็เป็นต้นหลวงผึ้งครับนี่ครับ ต้นหลวงผึ้ง เต็มไปด้วยมุมถ่ายรูปจริงๆนี่ครับ นี่มุมนี้ก็ น่ามายืนถ่ายรูปเนาะอยู่ ด้านเทิงสะพานนี่ครับ นี่ฉากหลังก็เป็นตึกแฝดนะครับ โอ้โห นี่เกษตรศาสตร์ครับ เกษตรศาสตร์ โอ้โหสวยไปทุกมุม พื้นที่กว้างขวางใหญ่โต ป๊าด ด้านพูนก็จะเป็นสวนจตุจักรนะครับด้านพูนครับ นี่ครับมุมนี้ก็สวยงามครับทุกคนมุมนี้ครับ โอ้โห สวนเมืองไทยเนาะ สวนสาธารณะเมืองไทย งดงามสุดๆนะครับ สวยจริงๆสวยจริงๆเรามาด้านนี้ก่อน ตามน้องเขาไปเพราะว่าเราก็ไม่เคยมา โอ้โหนี่ครับ ด้านล่างก็เป็นปลาคาร์ฟครับ ปลาคาร์ฟนะครับด้านล่าง ก็ต้องขอโทษทุกคนจริงๆนะครับบ่าวนัทไม่รู้มุมจริงๆไม่รู้ว่าจะเดินไปจุดไหนครับ <laughs> เราเดินมาด้านนี้ก่อน จะขอถ่ายทำเท่าที่ถ่ายทำได้นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเดือนมหามงคลเนาะเป็น วันแม่แห่งชาตินะครับนี่ครับ บางคนก็ใส่เสื้อสีฟ้าครับ เป็นเดือนมหามงคล เอ๊ะด้านนี้เข้าไปไม่ได้เราก็ถอยเพิ่นเตรียมงานเนาะ เข้าไปไม่ได้เราก็ถอย เราไปด้านไหนเอ่ย ด้านนี้ไปไม่ได้ เราก็กลับมาด้านเดิมเนาะ ด้านเดิมดีกว่า เข้ามาซอยนี้นี่ครับแล้วค่อยออกไปเนาะพี่น้อง ก็ต้องขอเชิญทุกคนนะครับถ้าว่างเนาะก็ขอเชิญมาหาถ่ายรูปมาหาเช็คอินนะครับ มาหาเช็คอินมาหาถ่ายรูป
มาแล้ว จะถ่ายรูปเหรอ จะนั่งเหรอ
ก็เป็นดอกไม้สวยๆนี่ครับ อันนี้ขายดอกกระเจียวเนาะนี่ครับอันนี้ขายดอกกระเจียว <laughs> คงใช่แน่ๆ ขายดอกกระเจียว
สายตา สายตายังดีอยู่สายตา
ไม่เกี่ยวกัน อันนี้มันไม่เกี่ยวกับสายตา
ใช่แล้วครับปู่
ดูเล่นเฉย
ใช่แล้วก็ดูหวบ
เออ
แม่ระวังนะมันแข็งนะนั่น
อ้า จะตกน้ำพวกนี้มาบอก นี่เนี่ยเขาเรียก ยังหูบอดีบุญ
ฮ้อนไก่
ระวังที่เขาอยู่ข้างหลังอะ
ไม่ใช
ฮ้อน่ไก่
เขาเขียนว่า สร้อยไก่
บ้านหนูเรียกหอนไก่
<laughs>
บ้านหนูเรียกหอนไก่
<laughs>
ไหนแม่ไปยืนตรงนู้น
ปะเดี๋ยวต่อไปจะพาเดินออกไปทางสวนจตุจักรเนาะ เป็นขอนไม้เนาะครับเอามาปลูกต้นไม้ ปะเราเดินออกไปกันดีกว่าเพราะว่าบ่าวนัทก็ มาครั้งแรกครับมาครั้งแรกไม่รู้ทิศทางไม่รู้มุมครับ <laughs> นี่ครับ เราเดินไปด้านนี้กันดีกว่าเนาะนี่ครับไปเดิน ไปด้านนี้กันดีกว่าแล้วค่อยออกไปครับ สวนรถไฟอยู่ตรงไหนเอ่ยสวนรถไฟ FC ก็บอกให้บอนัสพาไปสวนรถไฟนะครับ แต่ก็ยังไม่มีเวลาไปสวนรถไฟ ช่วงนี้ก็มีงานครับมีงานอะไรเอ่ย จำชื่อไม่ได้เนาะ <laughs> เกี่ยวกับพันไม้นะครับเกี่ยวกับดอกไม้นะครับ อ๋อด้านนี้ก็ไปไม่ได้ ด้านนี้ไปไม่ได้ด้านนี้ ตอนนี้ก็กำลัง เตรียมงานเนาะด้านนี้เตรียมงานเราก็ไม่ไป โอเคเราเดินกลับคืน อ๋อด้านนี้ก็สวย เรามาด้านนี้กันก่อนด้านนี้ก็สวย นี่เป็นดอกกล้วยไม้ทุกคนนี่เป็นดอกกล้วยไม้ของม.เกษตรศาสตร์นะครับนี่ครับ โอ้โหดอกกล้วยไม้ กล้วยไม้งามอย่าง รักโลกครับ นี่ครับของ KU นะครับ ของ KU ของเกษตรศาสตร์ครับ เป็นดอกกล้วยไม้ ศาสตร์แห่งแผ่นดิน นี่ครับอันนี้ก็เป็นดอกกล้วยไม้นี่ เป็นดอกกล้วยไม้ โอ้โห งดงามจริงๆดอกกล้วยไม้ โอเคเนาะต่อไปจะขอพาทุกคนออกไปนะครับ ออกไป ด้านนอกกันก่อนเนาะออกไปด้านนอกกันก่อน
พอครบ15 นาทีปุ๊บมันต้องมาป้อนอีกรอบนึงอ่ะแล้วก็ไม่ได้อีกรอบนึงอ่ะ
<laughs> หนุ่มน้อยบ่าวน้อยร้องไห้ <laughs> สงสัย ไม่อยากมาบ่สงสัยอยากไปห้างบ่ <laughs> คุณแม่พามาเนาะ
อ๋อเมื่อวันนี้นะแกงห้อง นี่จะเหยียบว่าเหยียบไปเหยียบไปตาม
โอเคนะครับทุกคนวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาครับชมครับ ก็สุขสันต์วันแม่นะครับสุขสันต์วันแม่ วันนี้ก็เป็นวันแม่แห่งชาตินะครับ แต่คลิปนี้น่าจะลงวันนี้ไม่ทัน คลิปนี้ก็น่าจะลงสัก วันที่ 13 14 15เนาะถ้าตัดต่อทันนะครับ แต่วันนี้ก็คือวันแม่แห่งชาตินะครับ ก็ขอให้ FC คุณแม่ FC ทุกคนมี ร่างกายแข็งแรงนะครับ สวยจริงๆสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ มีเนื้อที่196 ไร่นะครับ สร้างขึ้นในวโรกาสที่พระองค์ท่านมีพระชนมายุ6รอบเนาะ5รอบครับ5รอบ60พระชันษานะครับ นี่กระรอกน้อย ย่างตรงไปพูดก็เป็นทางออกจะไปทาง สวนจตุจักรไป BTS นะครับ ตรงนี้ก็อยู่ใกล้ BTS นะครับถ้ามาก็ มาด้วย BTS หมอชิดแล้วก็ ใช้ทางออกหนึ่ง แล้วก็เดินมาตามถนนนะครับ ก็ถึงเลยนะครับ ก็อยู่ไม่ไกลจาก BTS ห่างไม่เกิน น่าจะสัก 300-400 เมตรนะครับ ร่มรื่นสุดๆร่มรื่นสุดๆนี่เลี้ยวซ้ายก็เป็นทางออกนะครับ เลี้ยวซ้ายเป็นทางออก แต่เรา ตรงไปก่อน
นี่ก็ได้ข้ามมาอีกแค่นั้น
เราจะข้ามมาอีก
เราตรงไปก่อนไปดูดอกไม้ก่อน นี่ครับ บางคนเพิ่นก็มานั่งพักผ่อนครับนี่ครับ มาหาถ่ายรูปกับดอกไม้ ด้านนี้ก็เป็น บ่อบำบัดน้ำเสียเนาะนี่ครับด้านนี้ เป็นบ่อบำบัดน้ำเสีย เรามาด้านนี้ก่อนแล้วค่อย กล่าวลา FC นี่ครับ เป็นบ่อบำบัดน้ำเสีย เหนื่อยเอาการนะครับมาถ่ายคลิปตอนเที่ยงเนาะ โอ้ยเนาะมาถ่ายคลิปตอนเที่ยง ตรงนี้ ถ้ามาช่วงบ่าย 4 ไป 5จะว้าวมากครับ จะว้าวมาก โอเคนะครับทุกคนวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับ วันนี้ก็มาถ่ายทำคลิปให้แล้วนะครับนี่คือสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ เจอกันคลิปหน้าเนาะ สบายดีเด้อสวัสดีนะครับ บ๊ายบาย